ก็ขอโทษแฟนคลับ FC ทุกคนด้วยนะครับผมก็
ได้ครับเสียดายนิดหน่อยว่าจะมาสางแค้นสักหน่อยแต่ มีโอกาสได้เจอกันอีกครับไม่เป็นไรครับ
จบแบบเจ็บๆครับคุณผู้ชมครับ <laughs> มันจบแล้วครับนายครับไทยไฟเศรษฐีเรือทองครับ ฝนเล่นงานครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับจริงๆเนี่ยมวยมีอีก4คู่ครับแต่ว่านั่นแหละฮะ พอฝนเทลงมาครับแล้วก็ทำให้ หยุดพักไปช่วงหนึ่งครับแล้วก็มาทำการแข่งขันต่อ ก็ฝนก็ตกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้เวลาเนี่ยนะฮะในการถ่ายทอดเนี่ยอาจจะไม่พอครับก็เลยมีการยกเลิกไปครับ หลายๆอย่างประกอบกันครับทางเรื่องของพื้นสนามเวทีบ้างนะครับแล้วก็ เรื่องของการจัดสรรเวลาด้วยนะฮะ แม่ผมนี่ ไม่รู้จะบอกคำว่าเซ็งสักกี่ครั้งครับนี่ฮะ จบเลยครับแฟนๆก็ร้องกันระนาวครับรวมถึงตัวผมเองก็เดินทางมาจากกรุงเทพครับประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ ไม่หนำซ้ำเนี่ยเดินทางมาเนี่ยโดนใบสั่งความเร็วไปอีกด้วยครับผมเจ็บไปอีกดอกครับไม่ได้งานอีกต่างหากครับวันนี้ครับคู่หลักๆแสนชัยปตทเต็งหนึ่งไลออนครับ คู่ที่คิดว่าน่าจะคนติดตามมากที่สุดกลายเป็นว่า บริสุทธิ์จักคนพี่น้องเอ้ยมาเหลือใจคักแท้ไทยไฟเศรษฐีเรือทองมาเฮ็ดเส้นผู้ขาคักแท้นอ จบแล้วครับพี่น้องเอ้ย ได้แต่คู่แบบ มวยรอบอิซูซุนะฮะที่ต่อยไปเนี่ย5คู่ครับ แม่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับบรรยากาศด้านหลังเวทีครับ ก็เดี๋ยวไทยไฟท์ครับในรอบต่อไปเนี่ยเป็น24 พฤศจิกายนครับไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ หวังว่าณตอนนั้นฝนไม่น่าจะมีแล้วครับส่วนใครจะไปก็ ใกล้ๆเคียงก็ไปกันได้ส่วนผมนี่น่าจะขอบายขอลาครับ <laughs> ไกลเกินไปฮะแล้วก็ หน้าฝนนี้ค่อนข้างที่จะแบบเซ็งฮะเวลาทำงานครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านหลังเวทีหน่อยครับ ชุลมุนวุ่นวายกันแบบไหนครับ ขอโทษทางแฟนๆด้วยครับวันนี้ตั้งใจจะมาถ่ายแล้วก็ไปสรุปผลครับ รีแคปหลังเกมให้คุณผู้ชมนะครับแต่ว่า ก็นั่นแหละฮะ เดินทางออกมาตั้งแต่เช้าครับจากกรุงเทพก็จากมากรุงเทพมาลพบุรีมันก็ ไกลอยู่นะแต่นี่คือมันเลยลพบุรีมาอีกครับอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่ฮะ ก็ไกลเลยอำเภอเลยในส่วนตัวลพบุรีมาพอสมควรนะครับเสร็จแล้วก็ ออกจากตัว จังหวัดมาเทศ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศด้านหลังเวทีครับ หลงเหลงเลยครับผม นะครับบรรยากาศด้านหลังเวทีก็จะ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ มีเหล่าบรรดา FC ครับ มา รอถ่ายรูปครับ ตอนนี้นักมวยน่าจะ ไปเคลียร์ธุระอยู่นะครับเดี๋ยวผมเบิร์นดู บรรยากาศหลังเกมหลังเวทีครับคุณผู้ชมครับ ไม่แน่ใจว่าถ้านี่มีโอกาสเดี๋ยวลองคุยกับเจ้าปตท.ลองดูฮะไม่รู้ว่าตอนนี้น้องก็ไปอยู่ไหนครับคุณผู้ชม รอสักครู่นะครับ ขอโทษอีกครั้งครับแฟนๆครับทางช่อง YouTube DO MUAY ฮะ นี่ต้อง นี่ครับเอาไฟดับอีกเอายังครับเดี๋ยวดูบรรยากาศด้านหลังเวทีครับ นี่ฮะสภาพ ด้านหลังเวที น้ำท่วมเลยพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ยเบิ่งดู นี่เป็นครั้งแรกครับที่ผมมา ทำข่าวไทยไฟท์ แล้วเจอสถานการณ์ฝนตกหนักจนกระทั่งที่ มวยชกไม่ได้ครบทุกคู่นะฮะแล้วก็มีการยกเลิกแบบนี้นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบ15 ปีของไทยไฟท์ด้วยนะครับที่ เจอฝนแบบนี้นะฮะ บรรยากาศทีมงาน นะฮะแล้วก็ จะบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยครับไทยไฟท์ส่วนมากไทยไฟท์เขาจะ หลายคนผมเห็นคอมเมนต์นะฮะว่าทำไมไม่ไปจัดใน สถานที่แบบมีหลังคามี ที่ สะดวกสะดวกนะฮะคือไทยไฟท์เขาจะส่วนมากเขาจะชอบจัดในสถานที่ที่แบบ ในต่างจังหวัดนะครับ ตามวัดตามป่านะฮะ เนี่ยคู่ชกของไลออนครับทำหน้าเซ็งเลยครับผม ไม่ได้ต่อยกันครับ กดดูภาค3เลยครับผม
สวัสดีครับผมวทชาติฟาร์มนะครับก็ขอโทษแฟนคลับ FC ทุกคนด้วยนะครับผมก็ฟ้าฝนมันห้ามกันไม่ได้ครับฝนก็กลั่นแกล้งครับก็ไม่ได้ชกครับทำให้รายการเวลาไม่พอแล้วก็ฝนตกเวทีลื่นนะครับก็กลัวเป็นอันตรายแก่นักมวยก็เลยยกเลิกไปเพื่อความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็เวลามันหมดด้วยครับ
ก็เลยว่าเตรียมตัวมานาน
ก็ เตรียมตัวมาแล้วก็ลดน้ำหนักมาด้วยครับผมก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติเราไปห้ามมันไม่ได้หรอกก็เอาไว้รอติดตามไฟหน้าครับว่า จะต่อยที่ไหนเจอใครครับผมก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็ ไว้เชียร์กันใหม่ครับขอบคุณครับทุกคน
โอเคครับผม
ก็เสียดายมาก
โอเคครับน้องชายขอบคุณครับปตท.ครับไว้เจอกันใหม่ครับผม ตามนั้นครับคุณผู้ชมครับ เสียดายจริงๆครับก็อย่างที่เจ้าปตทบอกว่าเรื่องของสภาพอากาศครับเรื่องของฝนฟ้าอากาศมันไม่สามารถห้ามได้ครับก็ ทำได้อย่างเดียวคือทำใจครับ คุณผู้ชมอดดูก็อยู่บ้านเฉยๆก็น่าจะเซ็งพอสมควรนะแต่นี่ผมเดินทางมาอย่างไกลครับ โอ้ แชมป์มวยรอบอีซูซุครับกราบเท้าคุณพ่อครับผม เดินทางมาอย่างไกลแล้วก็ไม่ได้ชมนะครับนี่ฮะเจ้าเต็งหนึ่งเก็บของกลับบ้านเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศหลังเวทีก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะฮะรอบหน้าสนามต่อไปครับผมที่101ครับ24พฤศจิกายนครับ24พฤศจิกาครับ ก็เดี๋ยวผมไปแก้มือให้ใหม่นะฮะสนามต่อไปน่าจะเป็นศึก ช้าง ที่เป็น งานมาตัวเจพีที่บุรีรัมย์ครับเดี๋ยววันเสาร์ครับ26ตุลาคมครับ สนามนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเดี๋ยวรอติดตามครับคู่มวยดีอยู่นะครับคุณผู้ชมครับติดตามได้ครับที่รายการ ศึก มวยดี วิถีถิ่นอะไรนะ ที่บุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวรอติดตามวิถีถิ่นไทยน่าจำไม่ได้เพราะว่ามัน มีแบรนด์รายการอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับวันเสาร์ครับเดี๋ยวผม ไปแก้มือที่บุรีรัมย์ให้นะครับผม อะไรอ้อนฝากถึงแฟนๆหน่อยวันนี้เป็นไงเสียดายไม่เตรียมตัวมาอย่างยาวนาน
โอ้วันนี้ก็เสียดายครับเสียดายนิดหน่อยว่าจะมาสางแค้นสักหน่อยแต่
อดเลย
มีโอกาสได้เจอกันอีกครับไม่เป็นไรครับ
ก็เห็นบอกว่าสนามหน้าเนี่ยจะไปที่อีสานที่101ใช่ไหม
ถือว่า ใช่ครับร้อย
ประมาณ24พฤศจิกา
ถูกต้องครับ
ก็หวังว่าจะได้เจอนักชกคนเดิม
จะ ได้ก็ขอ
มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยเนาะ
มันไม่ได้สูงได้ครับก็ขอได้เจอ
นะฮะ วันนี้นี่ต้องบอกว่าเตรียมตัวมาเพื่อจะชกแต่ว่าฝนฟ้าอากาศจริงเนาะไม่เป็นใจนะครับผมก็
ได้ครับ <laughs>
ฝากให้แฟนๆรอติดตาม
ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมไลออนมอไพลินนะครับ
โอเคน้องชายเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับผมไว้เจอกันครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
ก็ <laughs> พยายามเก็บบรรยากาศ หลังเกมก็ประมาณนี้ครับหลังเวทีครับก็ชลมุนวุ่นวายนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมก็อาจจะต้อง ขออนุญาตครับเดินทางกลับ กรุงเทพแล้วครับผม ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ อยากจะบอกว่า โคตรเซ็งครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบิมรีพอร์ตลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ